สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึงแล้วนะครับผมเอกเลิฟเลิฟนะครับวันนี้นะครับเรามีสาระดีนำมาฝากกันนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับคุณได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ยังครับนะครับ อยากให้ลองไปอ่านนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ให้รับทราบกันนะครับเรามาฟังนะครับว่าหัวข้อเรามีชื่อว่าอะไร ปลดหนี้ได้เพราะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มนุษย์เงินเดือนก็ทำอสังหาริมทรัพย์ได้ หนังสือเล่มนี้นะครับจะช่วยแนะแนวทางให้กับผู้อ่านหาแนวทางการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ความถนัด และชื่นชอบของตนเอง โดยไม่กระทบต่องานประจำที่ทำอยู่ ในแบบฉบับเงินเดือน สำหรับผู้เขียนนะครับในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ คือคำตอบและนั่นนะครับทำให้เขาปลดหนี้ได้10 กุญแจสำคัญนำไปสู่ความรู้นะครับกว่า 30 เรื่องย่อย ดังนี้นะครับ บทที่ 1 เรียนรู้ชีวิต บทที่ 2 มนุษย์เงินเดือน บทที่ 3 ปรับแนวคิดพิชิตหนี้ บทที่ 4 ความรู้ก่อนลงทุน บทที่ 5 ทำไมต้องลงทุนอสังหาริมทรัพย์ บทที่ 6 ซื้อขายที่ดิน บทที่ 7 นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ บทที่ 8 คอนโดปล่อยเช่า บ้านปล่อยเช่า บทที่ 9 สร้างบ้านขาย บทที่ 10 ลงทุนในที่ดินเกษตรกรรม และนี่นะครับก็จะเป็นหัวข้อย่อยนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ อยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับลองไปที่ร้านนายอินดูนะครับตรงนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ร้านนายอินนะครับ ผู้เขียนนะครับหนังสือนะครับเล่มนี้นะครับก็จะเป็นพันตำรวจโทนะครับ วิษณุแปงยาแก้วนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นสาระดีที่นำมาฝากสำหรับคนที่สนใจด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับลองไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะครับแล้วก็มาแชร์แบ่งปันบอกต่อกับคนที่สนใจด้านอสังหาต่อไปนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ